โค้ชอิชิ น่าจะโดนแกล้งนิดหน่อยละครับ ดึงยางกันแล้วครับ การดึงยางทำให้กล้ามเนื้อได้ออกแรงแต่ไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ดึงยางช่วยให้นักเตะพัฒนาความแข็งแกร่งและความคล่องตัวของกล้ามเนื้อได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้ร่างกายวิ่งได้เร็วขึ้นนะ การฝึกฝนด้วยการใช้ขาสองขาดึงยาง ยังสามารถช่วยให้นักเตะเพิ่มความแข็งแกร่งและความคล่องตัวของกล้ามเนื้อ แล้วก็มากายบริหารเพื่อให้ร่างกายพร้อมในการแข่งขันแล้วครับ ยังคงต้องฝึกซ้อมทั่วไปอย่างสม่ำเสมอเพื่อรักษาสภาพร่างกาย ยังคงต้องฝึกซ้อมทั่วไปอย่างสม่ำเสมอแล้วครับ เพื่อรักษาสภาพร่างกาย ความสามารถทางด้านเทคนิค ผู้รักษาประตูก็ซ้อมกันตามปกติ ทั้งลูกโด่ง ลูกเลียด แล้วก็ซ้อมจำลองสถานการณ์ลูกเตะมุม เผื่อมีคู่ต่อสู้มาเบียด มาถึงตอนนี้ต้องเพิ่มความเร็ว เพื่อกระตุ้นร่างกายให้จดจำการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวไปข้างหน้าหรือย้อนกลับให้ร่างกายมันจำละครับ โค้ชให้ทำเป็นเซตในช่วงที่ใกล้กับในช่วงเวลาที่ใกล้กับการแข่งขัน กระชั้นชิดกับการแข่งขัน การฝึกซ้อมที่เน้นกลยุทธ์การเตรียมตัวสำหรับสถานการณ์การแข่งขันที่เฉพาะเจาะจง ในภาพเราอาจจะไม่เห็นการวางเทคนิคแทคติกของโค้ชอิชิ แต่หลังกล้องน่าจะมีการวางแผนรับมือโอมานแน่นอนครับ ปรับเทคนิคแทคติกให้เหมาะสมกับสภาพร่างกายและความสามารถของผู้เล่นของทีมชาติไทย แน่นอนว่าก่อนวันแข่งก็คงต้อง มีเวลาพักบ้าง แต่ ยังไงก็มาซ้อมกันเบาๆครับ เชียร์ทีมไทยแน่นอนครับ ไทยแลนด์